Funcinpec ได้ชื่อว่าก่อตั้งมาอย่างเก่าแก่โดยราชนิกุลนโรดม และเป็นตัวแทนของกลุ่มขแมร์เขียวหรือเขมรสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นกลุ่มจลนาที่เคลื่อนไหว ร่วมกับเขมรแดง ขแมร์กระหอม และเขมรขาว และเขมรขาวขแมร์ซอ โดยพณท่านซอนซาน Funcinpec จึงมีภาพลักษณ์เป็นสีน้ำเงินมาตลอด แต่เมื่อเจ้าหญิงนโรดมมารี อดีตชายาสมเด็จกรมพระนโรดมรณฤทธิ์ ซึ่งเคียงข้างกอบกู้ Funcinpec ร่วมกับสมาชิกราชนิกูลคนอื่นๆ ในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งสุดท้ายของปี 2018 ที่ทำให้สมเด็จกรมพระนโรดมรณฤทธิ์ประสบอุบัติเหตุนั้น ต่อมาเมื่อพระองค์ถึงแก่ชีพิตักษัย อดีตชายามารีจึงเข้ามารับมรดกนี้ไว้ แม้จะต้องต่อสู้กับสมาชิกบางคนในราชวงศ์นโรดม และคนใกล้ชิดของเธอเอง การช่วงชิงนี้เป็นไปอย่างดุเดือด จนมาถึง Chakravuth ปัจจุบัน Funcinpec ก็ยังไม่ได้กลับไปใช้สีน้ำเงินอีกเลย